สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale เฮ้ยพวกเราอยู่ที่ไหนกันครับน้องเดล อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนนะ บอกบอกกล้องหน่อยน้องเดลอยู่
พี่อาโต
อยู่ที่บ้านพี่อะตอม อะตอมไหนลูก อะตอมอะไร
อาโตจิโต
อะตอมจิงโกเดี๋ยวบอกอะตอมจิงโก Atompakon เราจะมาบุกบ้านเขากัน ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างล่างแล้วนะคะ แต่ว่าทำไมรู้ไหม โทรไปไม่รับค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าห้องไหนชั้นไหนก็นั่งรอไปก่อนนะคะ แล้วข้าวของเราก็เยอะมากเลยนะตรงเนี้ย
โหทำไมเอามาเยอะไงย้ายบ้านเหรอ
วันนี้เราจะมาซ้อมละครเวทีกันไงคะคุณ
เฮ้ยเดี๋ยวอะตอมไม่เคยมีใครมาบ้านมาเปิดบ้านนางเลยนะ
โต เฮ้ย ไม่เคยมีใครมาเปิดบ้านอะตอมเลยนี่ดา โอ้ จากที่เราไปโทรจิกโทรจิก
ตอนนี้ โอ้โอ มาค่ะ ขึ้นไปค่ะ
นางบอกว่าห้องนางรก เราไม่เชื่อเพราะว่านางเป็นคนมีระเบียบนะคะ เห็นจากการที่จัดกระเป๋าไปเที่ยวทะเลด้วยกันนางมีระเบียบ
อุ้ย
โอ้ย
คือ คือเธอเป็นช่องแรกขนาดฉันยังไม่แบบว่าอัพคลิปห้องตัวเองลงเลยนะคะ
โอ เว มา
ฉันเป็นช่องแรกที่มาเปิดบ้านอะตอม
โอเวมา โอเวมา
เดลบอกชอบห้องมันเย็นมาก โอ้ยใหญ่นะเนี่ย
บอกแล้วว่าห้องอะตอมไม่รกเห็นไหมคะ เป็นระเบียบนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาเรียกว่ามีอะไรนะ
เดี๋ยวเปิดนี้ไง
ระเบิดวินัย
แต่นี้นะ
Action
ขอเชิญพวกเราพบกับ Around The Dale และ Atompakon ด้วยกัน
Well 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 สวัสดีทุกคน ไฮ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 แฟนคลับนะคะ
นะดินแดน
กละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณดินแดนอันไกลแสนไกล มีแม่มดทรงเสน่ห์หน้าตาสวยงามตนหนึ่ง ก็มีนามว่าแม่มดอะตอม เป็นแม่มดไงแกแล้วแบบ มีความลับจะบอกเฮ้ยคือแบบเป็นแม่มดที่นอกจากจะอ่าไม่มีอ่าสามีแล้วยังไม่ค่อยมีเวทมนต์เลยนะคะเขาไม่มีเวทมนต์วันนี้ วันนี้มาที่ดินแดนแห่งนี้เพราะว่าได้ยินข่าวมาว่า ดินแดนแห่งนี้เนี่ย มีเจ้าหญิงกับเจ้าชายน้อยที่มีเวทมนต์อยู่ อยากจะได้เวทมนต์บ้าง เจ้าหญิงอยู่ที่ไหน เจ้าหญิงอยู่ที่ไหน
ลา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 ณดินแดนอีกฟากฝั่งหนึ่ง มีเจ้าหญิงนามว่าฝนฝน และฝนฝนก็มีเจ้าชายน้อยนะเป็นลูกชายเอง นามว่าเจ้าชายอเดล แต่จะให้ทุกคนมารับชมเวทมนต์ของฝนฝนกันก่อน ถึงฝนฝนจะมีเวทมนต์อยู่เพียงน้อยนิด แต่พร้อมที่จะโชว์แล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะมันคือกระเป๋าเวทมนต์ค่ะ ข้างในนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ว่าฝนฝนจะนำสิ่งนี้ อืม
Oh my god หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้วค่ะเฮ้ยอย่ามายุ่งกับน้องฉัน นี่นะคะจะนำทิชชู่ใส่ลงไปในกระเป๋าเวทมนต์ ทุกคนเห็นทิชชู่อยู่นะเห็นไหมคะเห็นใช่ไหมเอาละค่ะ ฝนฝนจะไล่มนต์แล้วนะคะโอ้ หายไปแล้ว
หายไปไหนอ่ะ Oh my god หายไปไหนขอดูหน่อยขอเช็คหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถุงด้วยถุงด้วยถุง
โอ้ยหาไม่เจอเลยนะ
แล้วฝนฝนจะเสกให้กลับมานับถอยหลังพร้อมกันสามสองหนึ่ง วู้
อยู่นี่เองค่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ
สุดยอดมากๆเลยสุดยอดมากๆเลยเป็นเวทมนต์อะไรกันนะ
เดี๋ยวไปตามหาเจ้าชายอเดลให้มาโชว์ต่อก่อนนะคะเจ้าชาย
เมื่อสักครู่หนึ่งมันเวทมนต์อะไรกันนะเราอยากจะได้บ้างจังเลยอยากจะมีเวทมนต์แบบนั้นบ้างจังเลย
เจ้าชา ย เจ้าชา
คาถานี้ก็ไม่มีเวทมนต์อันนี้เป็นคาถาไว้แบบเออไม่เดินพาเหรดมันก็ไม่ใช่ไม่ได้
ย เจ้าชายอเด ล
เอาอย่างนี้ดีกว่า เรา วางแผนไปจับตัวนางแม่เอ้ยนางเจ้าหญิงกันดีกว่า เรามีของวิเศษที่ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ด้านหลัง
อันนี้เป็นเชือกวิเศษนะครับคุณผู้ชม เป็นเชือกในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะเป็นคุณโทรมาในสิบนาทีนี้เราแถมตะหลิวไปให้หนึ่งอ่ะไม่ใช่ผิดนะคะ
เจ้าชาย
นี่เป็นเชือกที่อ่อนตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เราจะใช้เจ้าเชือกเชือกเนี่ย
เจ้าชาย อยู่ไหน
ไปมัดเจ้าหญิงไว้จะให้ดูอิทธิฤทธิ์ของเชือกนี้นะคะทุกคนดูพร้อมกันนะคะ ตอนแรกมันอ่อนตัวอย่างนี้นะคะแทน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 เอาเลยค่ะคุณผู้ชมแทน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 จิม มันก็แข็งอ้าวมันก็แข็งตัวแล้วนะคะนี่นะคะทำไมใช้คำว่าแข็งตัว
มันก็ตั้งแล้วนะคะ
มันก็ตั้งเอ๊ะมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะคะ มันก็ตั้งอย่างนี้ได้เลยนะคะ Amazing มากๆเลยนะคะเอาละค่ะ ไปจับตัวเจ้าหญิงกันค่ะ เดมตะเดม ตะเดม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 เจ้าหญิง ทางนี้ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะเอาใหม่ค่ะ
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตะเดมตะเดม ตะเดม หันไปทางนู้นค่ะ ตะเดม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 นางเจ้าหญิง
ฉันไม่ถูกว่ามีธุระอะไรกับฉันหญิงแม่มดอจอม
คืออย่างนี้เรามาขอแบบเวทมนต์เธอได้ป่ะ
เวทมนต์เรา
ขอได้ป่ะ
มีอยู่นิดเดียวเราให้ไม่ได้
ทำไมเป็นคนอย่างนี้จะไม่แบ่งปันคนอื่นเลยมานี่จับตัวเขาจับตัว
มาจับอะไรฉันมาจับฉันหยุดอย่าจับฉันอย่าทำฉันฉันมีลูกมีสามีต้องดูแล
แล้วฉันก็เลยแบบว่าจับตัวจับตัวเจ้าหญิง แหมจะเป็นตุ๊ดอย่าลืมนะคะ ด้วยความที่เป็นเชือกวิเศษนะคะ จะเป็นแค่
โอ้ จับฉันทำไม
ผู้ที่มีเวทมนต์แท้จริงเท่านั้นถึงจะสามารถแก้ปมเชือกนี้ได้ค่ะ
อ่ะ
<laughs> ส่งตัวเจ้าชายมาเดี๋ยวนี้
ผู้ที่มีเวทมนต์ที่แท้จริง เจ้าชายอเดลช่วยแม่ด้วยอยู่ไหนลูก
อยู่ตรงนี้นะบอกก่อนอยู่ตรงนี้นะ
เจ้าชายอเดล
บอกอะตอมว่าอยู่ตรงนี้นะ
พูดตรงนี้นะ
ทำมือด้วยสิ
มาสู้กันเถอะ มาหนึ่งสองสามปิ้วอ่ะ
อเดลระวังลูก
สู้อีกปิ้ว
อเดลระวังระวังลูก
เดี๋ยวบอกจุ๊บจุ๊บจุ๊บปิ้ว
สู้อีก
นี่
อย่าช่วยอย่าช่วยแม่นะอย่าช่วยแม่
ไปช่วยแม่เร็ว
อเดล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 
ช่วยสิช่วยสิ
ฉันยอมแพ้เธอแล้ว
แล้วถ้าอยากดูภาคต่อของละครเรื่องนี้ล่ะคะ
อืมถ้าอยากดูอีกนะคะก็เข้าไปกดดูเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์วิดีโอของเรานะคะที่ช่อง
Around the Bell
และอัลซัมเบอร์ยอนนะคะถือว่าปีหน้าเราก็จะกลับมาอีกนะที่งานที่งานที่
YouTube แฟนแฟ
เย
น
้
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะและขอบคุณ YouTube fanfest ขอบคุณพารากอนขอบคุณสายสะพายขอบคุณอ่ะไม่ใช่นะคะ
เยอะไปค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมากๆใครอยากถ่ายรูปกับเราเจอกันล่างเวทีนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้ วิว
เออ
กลับแล้วนะคะ ทีนี้ กลับกันตอนสามทุ่มนะคะ
เวจะไปตัวจะไปเราได้ตัดตัวนะคะ
<laughs> อะไรนะลูก
อะไรวะ
เวตัวเวตาตัวจะไปเราได้ตัดตัวนะคะ
อ๋อ
เราก็กลับแล้วนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วมาเยี่ยมอีกนะคะ
ให้มาอีกเหรอ
ไม่ให้อนุญาตให้มา
<laughs> อ๋อให้แฟนคลับมาได้
ไม่ได้เลย
<laughs>